ในยุคที่ข้อมูลมันเยอะไปหมดแบบนี้ หลายครั้งเลยใช่ไหมครับ ที่เราแค่อยากจะพูดประโยคง่ายๆว่า ช่วยสรุปประเด็นสำคัญให้หน่อย แต่ไอ้คำขอที่ดูเหมือนจะง่ายๆ นี่แหละ กลับกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆ วันนี้เราเลยจะมาดูกันครับว่า มีเครื่องมือ เอ ไอ ตัวหนึ่งที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำขอนี้โดยเฉพาะเลย เรื่องมันเริ่มมาจากสถานการณ์ที่หลายคนน่าจะอินตามได้ไม่ยากเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลท่านหนึ่ง อัดเสียงการประชุมไว้ยาวตั้ง สาม ชั่วโมง แน่นอนว่าสิ่งที่อยากได้ที่สุดก็คือสรุปประเด็นสำคัญนั่นแหละครับ แต่กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยสิ ต้องเจอกับงานสุดโหดคือการนั่งถอดเทป ที่คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงเต็มๆเลย นี่แหละครับ คือความรู้สึกที่หลาย ๆ คนเจอเหมือนกันเป๊ะๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการต้องการรายงานยาวเหยียด บันทึกการประชุมเป็น สิบ สิบ หน้า หรือไฟล์ข้อมูลดิบต่างๆ คือมันเป็นกระบวนการที่กินทั้งเวลาแล้วก็พลังงานแบบสุด ๆ เลยนะ สุดท้ายกลายเป็นว่าเราหมดแรงไปกับการจัดการข้อมูล แทนที่จะได้เอาเวลาไปคิดวิเคราะห์จริง ๆ จัง ๆ เอาละครับ และจากปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาเมื่อกี้ ก็ได้เวลามาดูทางออกกันแล้วครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับเครื่องมือประเภทใหม่ที่ชื่อว่า NotebookLM ซึ่งถูกสร้างขึ้นมา เพื่อรับมือกับความท้าทายเรื่องข้อมูลท่วมหัวแบบนี้โดยเฉพาะเลย เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ มันมีการเปรียบเทียบที่ผมว่าทรงพลังมาก ๆ เลย คือถ้า Google เหมือนกับการที่เราค้นหาข้อมูลจากทั่วทั้งโลก ส่วน ChatGPT ก็คือการคุยกับโมเดลความรู้ขนาดมหึมา แต่ NotebookLM เนี่ย มันคือการที่เราได้คุยกับจักรวาลข้อมูลเล็ก ๆ ที่เราเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง จากเอกสารที่เราเลือกใส่เข้าไปเท่านั้นเลยครับ หัวใจสำคัญที่สุดของ NotebookLM ก็คือหลักการที่เรียกว่า source grounded ครับ แปลง่ายๆก็คือ มันจะสร้างคำตอบจากไฟล์ข้อมูลที่เราอัปโหลดเข้าไปเท่านั้นนะ จะไม่มีการไปเอาความรู้จากข้างนอกมาปนเลย ซึ่งนี่แหละครับที่ช่วยป้องกันการให้ข้อมูลผิดๆ หรือที่เขาเรียกกันว่า hallucination ทำให้คำตอบที่ได้เนี่ยมันน่าเชื่อถือมากๆ และนี่คือจุดที่มันแตกต่างจาก เอ ไอ ตัวอื่นๆ อย่างชัดเจนเลยครับ ทีนี้เรากลับมาที่เรื่องเล่าตอนต้นกันดีกว่าครับ จากงานถอดเทป ห้า ชั่วโมงที่แสนจะน่าท้อใจ พอเจ้าหน้าที่ท่านนั้นได้ลองใช้ NotebookLM รู้ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น งานทั้งหมดนั่นเสร็จภายในเวลาแค่ ห้า นาทีครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ ห้า ชั่วโมงนะ แต่เป็น ห้า นาที แถมยังได้สรุปการประชุมที่เป็นทางการที่พร้อมเอาไปแจกจ่ายต่อได้แทบจะทันทีเลย แล้วความสามารถของ NotebookLM มันไม่ได้หยุดอยู่แค่การสรุปข้อความธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันยังมีวิธีแปลงข้อมูลของเราออกมาได้อีกหลายรูปแบบมากๆ จนเรียกได้ว่ามันเป็นสุดยอดเครื่องมือสรุปสาระสำคัญที่ครบเครื่องมากๆเลยทีเดียว จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือฟีเจอร์การสรุปภาพรวม สอง แบบที่แตกต่างกันครับ แบบแรกเรียกว่า Audio Overview อันนี้จะสร้างบทสนทนาสไตล์พอดแคสต์ขึ้นมาเลย เหมาะกับการฟังเพลิน ๆ ตอนเดินทางมาก ส่วนอีกแบบคือ Video Overview อันนี้จะมาแนวทางการกว่า คือมันจะสร้างสไลด์พร้อมรูปประกอบให้เลย เหมาะกับคนที่ชอบเรียนรู้ผ่านการมองเห็นครับ นอกจากนั้นนะครับ แค่คลิกเดียว เรายังสั่งให้มันสร้างรายงานอัตโนมัติได้อีกเพียบเลย อยากได้สรุปสั้นๆสำหรับผู้บริหารหรอ ก็เลือก Briefing Doc ไป หรือถ้าต้องการคู่มือเรียนแบบละเอียดละเอียดเอาไว้อ่านทำความเข้าใจลึกๆ ก็เลือก Study Guide หรือถ้าอยากจะเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมดให้กลายเป็นบทความที่พร้อมเอาไปโพสต์ได้ทันที ก็แค่เลือก Blog Post ครับ ง่ายขนาดนั้นเลย อีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทรงพลังไม่แพ้กันก็คือ Mind Map ครับ คือระบบมันสามารถสร้างแผนภาพเชื่อมโยงประเด็นต่างๆ จากเอกสารทั้งหมดของเราได้แบบอัตโนมัติเลยทำให้เราเห็นโครงสร้างและความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดได้ในพริบตาเดียว ซึ่งผมว่าเป็นขั้นตอนแรกที่เจ๋งมากๆเลยนะสำหรับการทำความเข้าใจข้อมูลที่มันซับซ้อนมากๆ เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าเครื่องมือนี้มันทำอะไรได้บ้าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้งานมันยังไงให้ได้ประโยชน์สูงสุดล่ะ เคล็ดลับสำคัญมันอยู่ตรงนี้ล่ะครับ คุณภาพของคำตอบที่เราได้ มันขึ้นอยู่กับคุณภาพของคำถามที่เราป้อนเข้าไปเลย นี่คือขั้นตอนการทำงาน ห้า ขั้นตอนที่เขาแนะนำกันมาครับ ลองทำตามดูนะ เริ่มจาก หนึ่ง. ตั้งเป้าหมายให้ชัดๆ ก่อนเลยว่าเราอยากรู้อะไรกันแน่ สอง. รวบรวมไฟล์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดโยนเข้าไป สาม. สร้าง Mind Map เพื่อให้เห็นภาพรวมและความเชื่อมโยงทั้งหมดก่อน สี่. ใช้คำถามที่เฉพาะเจาะจง เพื่อเจาะลึกลงไปในประเด็นที่เราสนใจ และสุดท้าย ห้า. สรุปผลลัพธ์ที่ได้เก็บไว้เป็นโน้ตของเราเองครับ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น ลองดูตัวอย่างคำสั่งหรือ prompt ที่ทรงพลังพวกนี้ดูครับ เราสามารถสั่งให้มันเปรียบเทียบมุมมองที่ขัดแย้งกันจากเอกสารหลาย ๆ ฉบับก็ได้นะ หรือจะสั่งให้ดึงข้อมูลสถิติทั้งหมดออกมา หรือแม้จะสั่งให้สร้างรายการ Action Items ในรูปแบบตารางก็ยังทำได้เลย มาถึงตรงนี้เราจะขยับมุมมองให้กว้างขึ้นอีกนิดนึงครับ เพราะจริง ๆ แล้ว NotebookLM ไม่ได้เป็นแค่ชุดของฟีเจอร์เจ๋ง ๆ นะ แต่มันอาจจะเป็นเครื่องมือที่เปลี่ยนวิธีที่เราคิด และทำความเข้าใจกับสิ่งต่าง ๆ ไปเลยก็ได้ ลองดูตัวอย่างการใช้งานจริงที่มันหลากหลาย แล้วก็สร้างสรรค์มาก ๆ เหล่านี้ดูสิครับ มีตั้งแต่คุณพ่อที่ใช้มันสอนเรื่องวัฒนธรรมโลกให้ลูกสาวฟัง นักศึกษา เอ็ม บี เอ ที่ใช้วิเคราะห์กรณีศึกษาที่ซับซ้อน หรือแม้แต่คนทั่วๆไปที่ใช้ตรวจสอบกรมธรรม์ประกันภัยของตัวเอง ให้เข้าใจง่าย ๆ ภายในไม่กี่นาที มีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าสรุปภาพรวมได้ดีมาก ๆ เลยครับ มาจากคุณสตีเวนจอห์นสันซึ่งเป็นถึง Editorial Director ของ Google Labs เลยนะ เขามองว่า NotebookLM ไม่ใช่แค่เครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน แต่มันคือเครื่องมือพื้นฐานที่จะนำเราไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ NotebookLM มันได้เปลี่ยนความสัมพันธ์ระหว่างเรากับข้อมูลไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ แทนที่เราจะเป็นแค่ผู้รับสารที่อ่านข้อมูลไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราสามารถตั้งคำถาม วิเคราะห์ แล้วก็เหมือนได้พูดคุยกับเอกสารของเราได้อย่างกระตือรือร้นมากขึ้น ขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ถ้าเอกสารที่สำคัญที่สุดของเรา สามารถพูดคุยโต้ตอบกับเราได้ แล้วช่วยให้เราค้นพบไอเดียที่ยิ่งใหญ่ครั้งต่อไปได้จริง ๆ นี่อาจจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นของอนาคต ในการจัดการความรู้ส่วนบุคคล และการคิดวิเคราะห์โดยมี เอ ไอ เป็นผู้ช่วยที่รู้ใจเราที่สุดก็เป็นได้ครับ